ขออนุญาตนับนะครับ 5 4 3 2 1 ตัดเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ดังๆเลยครับ
ดังๆช่วยกันหน่อยครับ นี่คือการเปิดศูนย์จำหน่ายพระเครื่องครับ แมนชัยสมปรารถนาอย่างเป็นทางการครับ ครับและในลำดับนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเก็บภาพก่อนนะครับ
นี่นะครับป๋าก็มาเยี่ยมชม นิทรรศการเปิดร้านนะครับ ที่บิ๊กซีนะครับ มหาสารคามนะครับ โดยป๋าต้อยเมืองนนท์มาเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็เยี่ยมชมทุกร้านนะครับ ให้ขวัญและกำลังใจนะครับ ถือว่าป๋าเป็นคนอบอุ่นน่ารักนะครับ ให้เกียรติทุกร้านนะครับ ไปถ่ายรูปคู่กับเจ้าของร้านทุกร้านเลยนะครับ นี่ครับป๋าต้อยก็ได้เยี่ยมชมร้านบารมี พระธาตุนาดูนนะครับ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทตลาดสดเทรดดิ้ง เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ค้า
เนหล่มสัก รับเช่า เหมาพระบ้าน มีค่านายหน้าให้ด้วยนะครับ โทร 086 966 8544